สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาผมมาเลยตอนนี้สีสันมาแล้วโอ้โหเป็นไงอวบอิ่มไหม น่ากินมาก อย่าแผ่วอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆวันนี้ก็ทำ โอ้โหมอไซค์ไม่มาเลย ไม่ตื่นเต้นเลยช่วงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวนี้เราถ่ายดึกไงร้านเริ่มเปิดดึกแล้วนะครับวันนี้มาทำเมนูนะครับผมหอยเชลล์ผัดฉ่าผมมามาเลย ตามชื่อเมนูเป๊ะไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ก่อนดีกว่าเพราะว่าเรื่องเขียงนะคือตอนนี้กระทะเนี่ยส่งหมดแล้วนะสำหรับคนที่สั่งล็อตแรกนะครับฟังให้ดีนะมันมีล็อตแรกล็อตสองล็อตสอง สั่งมาช้าก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนเขียงเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปเรียบร้อยแล้วแต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จริงๆอ่ะมันติดอยู่ที่ด่านจีนนะคือผมอ่ะ เผื่อเวลาแล้วนะหนึ่งเดือนเต็ม ในการให้เขาจัดการส่งมาจากประเทศจีนมาให้ผมเนี่ยแต่ก็ยังไม่พอนะครับส่งได้ครึ่งอีกครึ่งนึงอ่ะตู้มันติดด่านจีนไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะผมไม่แน่ใจเป็นเพราะโควิดหรืออะไรสักอย่างนี่เลยนะผมก็สุดวิสัยนะครับผมมี มีมีใบจากอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหนังสือจากบริษัทขนส่งมาให้นะครับผมจริงๆก็ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่แบบตอนแรก บอกไว้ว่าจะส่งภายในเดือนนี้ใช่ไหมก็คือเดือนที่ผ่านมาแต่ว่ามันก็เลทมานะครับซึ่งก็เลทมาอีกสิบกว่าวันนิดหน่อยนะครับใครที่ยังไม่ได้รับนะครับก็ เนี่ยก็แจ้งเลยเมื่อวานผมแจ้งผ่านทาง Facebook ไปแล้วรอบหนึ่ง เอาเข้าไปจะรู้เรื่องไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> ก็แจ้งไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้มาแจ้งให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมยินดีนะครับสมมติว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ย นานไปแล้วกุ๊กกูไม่เอาแล้วสามารถทำได้นะครับหมายถึงว่ามันเป็นความผิดของผมเองก็สามารถ ยื่นเรื่องขอคืนเงินได้เลยในในใน inbox เลยสั่งที่ไหนก็ยื่นเรื่องได้เลยนะครับเพราะว่าเราเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับมา ก็คือใครไม่พอใจก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรเรียกเงินคืนได้เลยนะครับใครที่อยากรอไม่ไหวเนี่ยครับผมใครที่รอไหวก็รอสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนี่แหละครับจากที่ด่านจีนมานะประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวคนมาถามเข้ามาเยอะมาวันนี้มาทำเลย หอยเชลล์ผัดฉ่าผัดฉ่าเนี่ยจริงๆคนถามว่าต้องมีพริกแกงผัดฉ่าไหมผมส่วนผมจะใช้วิธีลัดผมอยู่ร้านข้าวต้มไง ง่ายๆเลยมา พริกแกงมีอยู่แล้วพริกแกงเผ็ดพริกแกงแดงก็ได้นะครับผมใช้พริกแกงเผ็ดเลยนะจะได้เผ็ดๆหน่อย เอามาสักนิดนึงนะครับคุณไม่ผัดพริกแกงนะคุณผัดฉ่าคุณใส่นิดนึงพอ นะ โอ้โหดูครกกู <laughs> ไม่มีปัญญาซื้อใหม่มั้งเนี่ยแต่ครกนี้ใช้มานานนะครับคาวบอยเจตุกมา ขาดไม่ได้คืออะไรนี่พริกเหลืองผมบอกเลยผัดฉ่าเนี่ยมันหอมเพราะว่าพริกเหลืองนะพริกเหลืองจะมีความหอมมากกว่าพริกอันอื่นเยอะเลยนะครับนี่นะผมดูนะพริกแกงนิดเดียวพอใส่พริกเหลือง แล้วก็ใส่พริกขี้หนู นะครับตำไปด้วยกันเลย คุณชอบเผ็ดคุณใส่เยอะนะผมใส่เยอะเลยชอบเผ็ด แล้วใส่กระเทียมไทยนิดนึง แค่นี้แหละพริกแกงผัดฉ่าสำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะ แล้วมันจะหอมมากเลยแหละผมบอกให้ อ่า <laughs> ลำบากไหม สปอนเซอร์ครกต้องเข้าแล้ว <laughs> จริงๆหัวใจมันก็คือ พริกเหลืองนั่นแหละผมบอกให้ผัดฉ่า หอมไม่หอมอยู่ที่พริกเหลืองโอ้ดูหอยเชลล์ดิโอ้โหเป็นไง อวบอิ่มไหม นี่เฮ้ยผมอันนี้มันของอะไรนะของสหรัฐหรืออะไรไม่รู้อะนะครับเป็นไงอวบอิ่มนะ ตัวใหญ่ๆเงี้ยหอยมันใหญ่นะ หอยใหญ่เราชอบอยู่แล้ว <laughs> ใหญ่ทะลึ่งนะอย่าทะลึ่งนะหอยเชลล์นะ <laughs> มาครับ มาเครื่องก็มีมีอะไรอ่ะ ผมใส่แค่นี้แหละกระชายนะครับพริกไทยอ่อน ใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้านิดนึง จบเลยทำกันง่ายๆวันนี้ห่างหายไปนานใช่ไหม ไปเชียงใหม่นานไงโอ้โหแต่เชียงใหม่สุดยอดเลยนะเหมือนเดิมเลย เมืองนี่มันแบบว่าอะไรนะขาวขาวเหมือนเดิมเลยเชียงใหม่เฮ้ยไม่ใช่นะเมืองแบบบรรยากาศดีเหมือนเดิมเลย แล้วคนเชียงใหม่ก็แน่นอนนะครับผมบอกเลยมีแต่ขี้เมาสามสี่โมงแม่งตั้งแล้วตั้งวงแล้วกูเพิ่งตื่นเลยบางทีอ่ะแต่ก็ผมก็ชอบนะครับเป็นเมืองที่ไปทีไรก็มีความสุขนะครับ ใครเจอที่ไหนทักได้นะ เมาเหมือนกัน <laughs> มาเลยผัดเลย หอยเชลล์นี่นะ จริงๆอ่ะผัดไปเลยก็ได้หรือจะหยาบก็ได้แต่ผมว่าจะผัดไปเลยเพราะผมอยากให้น้ำมันซึมเข้าไปในหอย น้ำมันเหมือนเดิมครับ ไปอย่างเร็วนี่ไปอย่างเร็วอ่าแล้วก็เลยลืมเลย เหมือนเดิมครับผมแนะนำว่าให้ทำซอสไว้ก่อนดีกว่าจะได้ผัดกันง่ายๆนะมา นี่เลยซอสผัดอเนกประสงค์ ใส่ไปเลยครับสองช้อน อ่าหอยเชลล์นะ จริงๆอ่ะผัดอะไรครับผัดกะเพราเลย <laughs> แล้วอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าซอยผมก็ตื่นเต้นงี้ทั้งซอยอะครับผมบอกเลย มา ใส่หลายแซ่บหลายเหมือนเดิมโชชูรสใส่เยอะหน่อยกับแก้ม <laughs> เฮ้ย ต้องงี้นะครับซีอิ๊วดำไม่ใส่นะพริกไทยเพิ่มความเผ็ดร้อน ใส่ไปเลยหอยผัดชาส่วนใหญ่นะมันจะออกหวานนิดนึงคือกะเพรามันจะไม่มีถ้าไม่มีหวานนะผัดชาขอหวานนิดนึงไม่ต้องเยอะนะ เนี่ยประมาณปลายช้อน แค่นี้เลยนะครับใส่น้ำซุปนิดนึง อ่ะ ซอสผัดเนี่ยมันส่งเป็นไงสะดวกไหม สะดวกจริงๆโอ้โหเป็นไงสอนแล้วนะครับไปดูเองแจกทุกอย่างแหละแจกให้ทุกอย่างหมดแล้วร้านกูจะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นมา โอเคผัดเลย เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลี้ยงกระทะเหมือนเดิม เลี้ยงทุกวันไม่โตสักที ทำไมเรียกผัดฉ่า เป็นเพราะเราเทลงไปฉ่าเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะใครรู้บอกด้วยแล้วกันนะครับมา ใส่พริกแกงไปเลย ที่เราตำไว้เมื่อกี้นะครับ ง่ายๆอย่างเนี้ยเห็นไหม ไม่เผ็ดเอาเท่าไหร่วะเนี่ย หอมมากตอนนี้ โอ้โห สีสันนี่มาแล้วมาเลยตอนนี้สีสันมาแล้ว ทำกันง่ายๆนะไม่ทำกับแก้มนานแล้วทำแต่อะไรก็ไม่รู้ อ่าใส่ไปเลยหอยเชลล์นะครับ ใส่เครื่องไปเลยผัดฉ่าทำกันเร็วๆอ่า โอ้โหดิ เดี๋ยวเราจะให้ตัวของหอยเชลล์สุกนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป ผมอยากให้ตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวหอยเชลล์มันดูดน้ำเข้าไปด้วยนะครับผม อ่า ให้หอยเชลล์ดูดน้ำสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวไปเอาหลอดให้มันเฮ้ยไม่ใช่นะหมายถึงว่ามันจะค่อยๆดูดน้ำเข้าไปในตัวหอย นะครับนะเตรียมไว้ รอแป๊บนึงชิวๆ เพราะเราไม่ลวกก่อนนะใช่ไหม ถ้าเราลวกก่อนเมื่อกี้ครับฟุบฟับฟับเสร็จเลย เราไม่ลวกก็ให้เวลามันนิดนึงนะครับใส่น้ำไปได้ แล้วหอยแล้วผัดฉ่านี่ไม่ต้องโอ้โหผัดจนแบบว่าแห้งกังเลยนะไม่ใช่นะมันต้องมีซอสลิควิดนิดนึงให้คนกินกับข้าวหน่อยกับแกล้มได้กับข้าวดี ดูดิดูดิ น่ากินไหม สีสันชุดชาดมาครับ พอเริ่มได้นะเราก็ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วเหล้าจีนใส่ไป อ่า โหระพาใส่เข้าไป ไปอย่างเร็วครับ อือหือน่ากินมาก ดูดิ สุดยอดอ่ะ ดูด้วยตายังรู้ว่าอร่อยนะครับดูดิ ไปครับจัดจานกันปึ๊บ จริงๆเมื่อกี้กระดกไปแล้วหนึ่งแก้วนะครับ <laughs> ตากล้องนะครับลืมเสียบตัวรับไมค์ โอเค reshoot reshoot ใหม่แต่ก็เนียนๆอยู่ดูดิหอยเยอะไงวันนี้หอยเยอะ สไตล์เราชอบหอยอยู่แล้วเราก็เอามาเยอะๆแต่นี่ผมบอกเลยนะว่ากินไปแล้วหนึ่งแก้วไปแล้วกับสองชิ้นนะเอาไหมเอาใหม่เอาใหม่ นี่ไงผัดฉ่าหอยเชลล์นะครับนะ เฮ้ยปกติร้านอาหารเนี่ยเขาจะเสิร์ฟในกระทะร้อนใช่ไหมเขาเรียกผัดฉ่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคุณลองเม้นต์มานะว่าจริงหรือเปล่าว่าไอ้ผัดฉ่ามาจากไหนอะผมอยากรู้เหมือนกันนะ ใครรู้จริงก็บอกมาด้วยเป็นไงสีสันสวยงาม รสชาติเนี่ยติดตราตรึงใจแน่นอน ดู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  หอยเชลล์ตัวเป้งๆนะ จริงๆผัดฉ่าต้องกินกับเครื่องเยอะๆอย่างเงี้ย เนี่ยนะดูนะเครื่องสมุนไพรกระชงกระชายนะโหระพาอย่างเงี้ยนะ ดูดิ คุณเอ้ย ดูดูคุณดู คำนี้นี่ คำเดียวกระชายหมดคำเดียวกระชายหมดจานเลย <laughs> อ่าดูดู ต้องงี้นะเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนไปครับ พวกหอยเชลล์หนุบหนับหนุบหนับนะ ตัวซอสเนี่ยหอมมาก่อนเลยหอมพริกแกงหอมพริกเหลืองหอมกระเทียม รสชาติออกไปทางเค็มๆหวานๆหอมกระชายมากหอมพริกไทยอ่อนมากสุดท้ายคือตบด้วยโหระพาดังแป๊ะเลย perfect มากสำหรับผมเนี่ยไม่ต้องกินกับข้าวเลย เฮ้ สำหรับผมไม่ต้องกินกับข้าวเลย รสชาตินี้ถ้ารสชาตินี้นะกินเอาปานกับแก้มไม่เลยเผ็ดร้อนกำลังดี แต่ถ้าคุณอยากกินกับข้าวผมว่าคุณลดน้ำซุปนิดนึง เมื่อกี้ผมผัดเช็ดน้ำไงมันก็เลยปกติถ้าเกิดผมเอาไปเหยาก่อนเอาไปลวกก่อนแล้วผัดเนี่ยผมว่ารสชาติจะดีกว่านี้อันนี้ใส่น้ำซุปเยอะมันก็ทำให้รสชาติเจือจางไปนิดนึง นี่เป็นไงบอกเต็มๆเลย อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกก็บอกอร่อยตลอด <laughs> คุณเล่นนะครับก็ลองคุณก็ลองไปทำกินดูนะพี่ขี้หนูเริ่มทำงานแล้วตอนนี้เลียปากมาหมดแล้ว เฮ้ย วันนี้วันอะไรเนี่ย <laughs> ที่คุณนึกว่ามาสเตอร์สกิด <laughs> ก็ลองไปทำดูนะครับทำง่ายๆนะทำเพื่อนๆบอกว่าอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำกับแก้มเลยเนี่ยแหละกับแก้มของจริงเลยอร่อยมาก ก็ลองมาทำดูนะครับ อ่า อย่าแผ่วอย่าแผ่ว อันนี้คือช็อตชุดสองผมบอกเลย กูเริ่มแผ่วแล้ว แต่ <laughs> ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับไปไปไป ชื่นใจจริงๆไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ